ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างนัทจากช่อง Nat Sound System นะครับเดี๋ยววันนี้มี power มาให้ชมกัน มี Tada นะครับ Pro แปดจุดสี่ แล้วก็ C ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ คิว นะครับแล้วก็ Microtech เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับวันนี้จะมาขับเบสดู เบส ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เสียงกลางจะใช้ เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับขับ สองช่องนะครับ เสียงแหลมเสียงกลาง เดี๋ยวจะไล่มาตั้งแต่ Tada Pro แปด นะครับขับเบส นี่ครับตู้ ฟังเบสกันเลย เดี๋ยวเปลี่ยน ไปใส่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์กำลังฝากตามพี่น้องในช่วงนี้ครับ
C C ที เอ็กซ์ หกห้าศูนย์ นะครับ
หมอลำโบราณยังคนว่าไม่ทันสมัย ก็แล้วแต่ตามใจได้ทุกทางบอกความเจ้าดอก วาสนาเก่า คอยถือคอยค้างอันละตางบอก ไอ้คนกระจอกบอกได้สามคำ
ไม่แพ้กันนะครับ
ก็แล
เดี๋ยวเป้ลี่ยนไปตัว
วแต่
เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับ โอเค เปิดนานไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวจะดูกำลังวัตต์นะครับ Tada Pro แปดจุดสี่ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ สี่โอห์มนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ สี่โอห์ม ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่โอห์ม นะครับ ก็ตามขุมกระมังครับ ตามขุมกระมังกันเลยทีเดียว นะ ตัวนี้จะออกได้ดีกว่า ลองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะ สูสีกันนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะออกดีกว่า เซนิดนึง แต่ก็ไม่หนีกันมากนะครับ เสียงจะต่างกันแค่ เซตัวนี้จะเป็น อ่ามันจะมันจะได้เสียงลึกๆหน่อยนะครับ เสียงลึกๆลูกใหญ่ๆ ตัวนี้จะได้แบบแน่นๆนะครับ แน่นๆ เสียงแข็งๆนิดนึง นะครับ ความแรงไม่ต่างกันมาก แต่ต่างกันที่น้ำเสียงกันนิดหน่อยนะครับ
ใหญ่จังพ่อที่นางลายน้อยมันอุกอังคนที่ไอหักอยู่สุขสมบัติ ไอหัก ก็แล้วแต่
ทีมงานเราก็มาประกอบตู้นะครับ
แต่ปัญหาเวลาตอน service ไงมันจะเป็น
อัดซิลิโคนอย่างดีครับ เราเป็น เอส ดี สิบแปด เดี๋ยวเสร็จเราก็จะมาลองเสียงกัน แต่ตอนนี้ฟังออเดอร์แปดไปก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทาราโปรแปดนะครับขับเบสอีกสักทีหนึ่ง โอ้โห แรงติดมือเลยทีเดียว แรงจริงนะครับ แรงจริง ได้ผลสรุปแล้ว ยกรางวัลที่หนึ่งให้กับธดาโปรแปดนะฮะ